เออช่างว่าไงเกษตร ช่างขอคำแนะนำหน่อยอยากได้เลื่อยไฟฟ้าสักตัวหนึ่งอ่ะเอาไว้ตัดไม้ในสวน แล้วจะเอาไปตัดไม้ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่อ่ะ ก็ไม้ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะได้ไหมอ่าโอเคโอเคได้ได้แล้วมีวิธีเลือกยังไงอ่ะผมไม่เข้าใจเลยอันดับแรกนะเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะเอาไปตัดไม้ใหญ่หรือไม้เล็กถ้าเป็นไม้ขนาดเล็กอ่ะขอแนะนำว่าใช้สัก สิบแปดโวลต์ถึงยี่สิบโวลต์ตัวนี้ก็เหลือเฟือแล้วแล้วไอ้ตัวแอมป์โวลต์ความเร็วรอบอะไรพวกเนี้ย มันต้องเลือกยังไงอ่ะถ้าเลือกแบตเตอรี่ก็ให้ดูดูที่โวลต์ด้วยตัวโวลต์เนี่ยมันจะบอกกำลังยิ่งโวลต์สูงยิ่งมีกำลังเยอะแต่ถ้าจะเอาไปตัดไม้ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่อะแนะนำว่าเป็นตัวที่ต้องมีความเร็วรอบสูงหน่อย ตัวเนี้ย แปดพัน รอบต่อนาทีแล้วก็ความเร็วโซ่ก็สิบสองเมตรต่อวินาที แล้วก็แอมป์แอมป์ก็แนะนำเป็นสี่แอมป์นะถ้าเป็นสองแอมป์อ่ะมันก็จะใช้ได้แป๊บเดียวแอมป์ก็คือความจุของเขานะความจุถ้าสี่แอมป์อ่ะก็จะใช้ได้นานตัวเนี้ยสี่แอมป์สิบเซลล์ ใช้ได้เป็นชั่วโมงเลยแหละ แล้วก็ที่สำคัญนะเลือกตัวที่มี safety นะ รุ่นนี้ Masaru เอส เอส สี่สองศูนย์นะตัวนี้จะมี safety ให้ด้วย ส่วนเวลาสะบัดมามันจะกันมือเราเนี่ยทุกคนขอแบบสรุปง่ายๆเลยได้ไหมแบบเข้าใจง่ายๆอ่ะสรุปสั้นๆนะถ้าใครไม่มีเวลาเลือกอ่ะก็ดูตัวนี้เลยดีคุ้ม โอเคงั้นผมเอาตัวนี้แหละ